ต่อไปเป็นคนราศีมีนค่ะคนราศีมีนค่ะถ้ามีคำถามพิมพ์คำถามไว้ได้เลยนะคะอยากทราบเรื่องใดนะคะเดี๋ยวจะตอบกันทางไลฟ์นี้เลยนะคะค่ะคนราศีมีนนะคะแหมต้องบอกเลยว่าดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวที่ใหญ่นะคะในราศีของคุณดาวประจำตัวคุณค่ะเป็นดาวพฤหัสดาวใหญ่ด้วยอยากรู้ไหมคะว่าดาวพฤหัสในเดือนมกราคมของคุณเนี่ยให้คุณให้โทษหรือดีอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังจากท่านอาจารย์บอยวิเคราะห์ดวงกันให้ฟังเลยค่ะอาจารย์คะคนราศีมีนดาวพฤหัสนะคะในเดือนมกราคมนี้เนี่ยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ
ต้องบอกว่าตัวเองนะฮะตัวเองเนี่ย ดีมาก
ค่ะอาจารย์
คือตัวเองเนี่ยดีมากก็คือว่าได้ปฐมเกณฑ์
ค่ะ
ได้องค์เกณฑ์
อ๋อค่ะ
ได้อุดมเกณฑ์
โอ้
สามเด้งเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสามเด้งเลย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแปลว่าตัวเองเนี่ย จะเป็นที่ชื่นชมนะไปที่ไหนเหมือนมีสปอตไลท์
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับทำอะไรก็สำเร็จ
ค่ะ
นะครับ ผมต้องบอกแบบนี้สำหรับคนราศีมีนว่าอย่าทิ้งช่วงเวลาทองนี้
ค่ะ
มีเวลาถึงแค่เดือนมิถุนายน
ค่ะ
นะครับถึงแค่มิถุนายนนะ6ต้องบอกว่า5เดือน
อ๋อค่ะ
มกรากุมภา มีนาเมษาพฤษภา
ค่ะ
5เดือนเต็มๆกอบโกยให้เต็มที่
ค่ะ
รอบที่แล้วเคยดีเมื่อก่อน3เดือนที่แล้ว
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนั้นแหละ
ค่ะ
แต่รอบนี้ดีกว่าเดิม
โอ้
แต่ว่ามันมีเหลือเวลาอีกแค่5เดือน
ค่ะ
เหลือเวลาอีกแค่5เดือนถ้าคุณไม่รีบกอบโกยในช่วงนี้
ค่ะ
ผมก็ถือว่า คุณต้องรอไปอีก12ปี
ทิ้งเวลา อ๋อค่ะ
นะครับไม่ได้พูดให้ขู่ไม่ได้ขู่นะครับ
ค่ะ
เรื่องที่ดีอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้น อีกครั้งหนึ่ง คืออีก12ปีข้างหน้า
อ๋อค่ะอาจารย์
นะครับที่ดาวเนี่ยจะมาทั้งเป็นปฐมเกณฑ์อุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์
โอ้ ค่ะ
นะซึ่งได้รับความคุ้มครองสูงสุด
ค่ะ
ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ได้รับความช่วยเหลือทำอะไรก็ได้รับความอนุเคราะห์
ค่ะ
ทำตัวไม่ดียังดูดีเลย
อ๋อค่ะอาจารย์นะคะ
นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นปากไง
เป็นค่ะค่ะ
ก็คือตัวเองกลับไม่ค่อยสมบูรณ์
ตัวเอง
แต่คนก็มองข้ามได้
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติอ่ะ มีเหรอคนจะมองข้าม
อา ค่ะอาจารย์
ถูกไหมครับ แต่ในช่วงปีที่ผ่านมาไม่ใช่ปียังไม่ผ่านไป
อะฮะ
ปี68ทั้งปีเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่มกรามาจนถึงเดือนสิงหาคม
ค่ะ
คนมองข้ามความผิดพลาดเราไปหมดเลยเห็นไหม
ค่ะ
ไม่ว่าเราทำอะไรก็ไม่ผิด
ค่ะ
นะครับ นะแต่คนเริ่มมาว่าเราอ่ะเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมา
<laughs>
นะนั่นอ่ะผมจะบอกให้รู้ว่า คุณมีเวลาที่คุณทำอะไรก็ไม่ผิดเนี่ยเหลือแค่5 เดือน
ค่ะ
ไม่กอบโกยตอนนี้ไม่รู้จะกอบโกยตอนไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
นะใครมีเพื่อนเป็นคนราศีมีนเรียกมาฟังเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รีบเอาไปปฏิบัติ
ค่ะ
อยากทำอะไรรีบทำอยากจะค้าขายอยากจะ ทำอะไรนะต้องลงมือทำด้วย
ตัวเอง
ตัวเองต้องทำจริงเหตุผลที่มันยืนยันว่าต้องทำจริงเพราะว่าดาวเสาร์มาทับลัคนา
อ๋อค่ะ
ดาวแห่งความลงมือเนี่ยมันมาทับอยู่
อ๋อค่ะอาจารย์
ดังนั้นเราเลยต้องทำเอง
ค่ะ
นะครับต้องทำเอง แล้วจะสำเร็จ
ค่ะ
นะครับไว้วานคนอื่นได้ยาก
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ไม่วางใจที่จะไว้วานคนอื่นด้วย
ค่ะ
ก็เลยต้องทำเองนะฮะ ตอนนี้ดาวตัวเองเนี่ย นะครับ เริ่มสอดสายหาสังคม นะครับตั้งแต่
ค่ะ
วันเดี๋ยวจะเริ่มนะครับเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่วันที่6 มกราคม
ค่ะ
จะเริ่มเข้าสังคมแล้ว
อืม
นะครับแล้วเชื่อไหมครับ วันที่6ถึงวันที่14 มกราคมเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เป็นช่วงที่ตัวเองโดดเด่นสูงสุด
อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าใครต้องการให้งานตัวเองโดดเด่นเปิดงานวันนั้นแหละ6
อืม
นะครับคนราศีมีนนะ
ค่ะ
เอาวันที่6เป็นวันเริ่มเลย แล้วก็เริ่มจากวันนั้นทำในวันที่6ถึงวันที่14นะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณสัก2 อาทิตย์
ค่ะ
ประมาณได้2 อาทิตย์ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
6 7 8 9 10 11 12 13 14 9 วัน
8 9 10 11 8 9 วันค่ะ
9 วันนะฮะ9 วันนี้คือ9วันทองคำของคุณ
อ๋อค่ะ
นะครับทำอะไรก็ ขอให้ทำแล้วเอาให้สำเร็จเลยครับ
อืม
นะครับ
นะคะคนลัคนาราศีมีนนะคะถือว่าอาจารย์ได้บอกสุดๆเลยนะคะรีบเลยนะคะรีบเลยนะคะคนราศีมีนนะคะมีอะไรที่ทำตามแผนนะคะลงมือได้เลยนะคะค่ะมีจุดไหนที่ต้องระวังไหมคะสำหรับเจ้าตัวเจ้าชะตา
ระวังขี้เกียจไง
อ่า
คือ
จะมีโอกาสไหมคะอาจารย์
ก็ที่อย่างนี้คนราศีมีนตอนนี้เนี่ยมีปัญหาคือ
ค่ะ
ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
ค่ะ
พอขาดความเชื่อมั่นก็ไม่กล้าทำ
ค่ะ
ไอ้นู่นก็ไม่พร้อมไอ้นี่ก็ไม่พร้อมไอ้นั่นก็ไม่พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ต้องการความพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
ก็เลยอาจจะทำให้ข้ามโอกาสนี้ไป
ค่ะ
ผมจะบอกว่า ไม่ต้องพร้อมก็ผมให้คุณดูแล้วไงว่าในช่วงที่คุณไม่พร้อมเมื่อตอนเดือนมกราคมต้นเดือนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ไม่พร้อมแต่คุณก็ทำออกมาได้ดีไง
ค่ะ อ่า
ใครๆก็โอเค
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณจะมาโหยหาความพร้อมทำไม
อ่าทำได้
สิ่งที่ผมกังวลคือ คุณไม่ทำเท่านั้นเอง ทำไปเลยไม่ต้องกลัวความพร้อม ผิดก็เป็นถูก
ค่ะ
ตอนนี้ทำไปเถอะ
ค่ะ
นะ
นะคะลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นโอกาสทองจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะมาดูกันอ่ะตัวเจ้าชะตาดีแล้วนะคะมาดูเจาะลึกในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ
ครับ
การเงินของเจ้าชะตานะคะก็คือดาวอังคารนะคะตอนนี้นะคะดาวอังคารค่ะอยู่ที่ราศีธนูนะคะในภพกรรมะของคนราศีลัคนามีนนะคะอาจารย์ร่วมดาวพุธร่วมดาวอาทิตย์ร่วมดาวอังคารร่วมดาวศุกร์ได้ทั้งคู่มิตรได้ทั้งคู่ประชาสัมพันธ์ด้วยได้ทั้งคู่สมพลด้วยถือว่าการเงินนี่ค่อนข้างเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
การเงินได้มาจากการงาน
เออค่ะ
ไม่ทำงานก็ไม่ได้เงิน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเงินตอนนี้คือเดือนที่แล้วมันจ่ายเยอะเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ใช้จนไม่เหลือแล้ว
<laughs>
นะครับพอมาเดือนนี้เนี่ย เริ่มจะดีขึ้น
ค่ะ
เริ่มจะมีรายรับเข้า
ค่ะ
รายรับที่ได้ก็มาจากรายรับที่มัน ได้มาโดยง่ายนะ
ค่ะ
คนราศีมีนเนี่ย ดาวการเงินเป็นดาวอังคารที่ต้องแลกมาด้วย
ภาระ
พละกำลัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ เข้าไปเป็น เข้ามาเหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่ได้มาโดยง่าย
อืมค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ก็มีรายจ่ายรอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วที่สำคัญคือต้องระวังกระเป๋าตังค์หาย
อืม
นะครับมีโอกาสเงินหายหรือกระเป๋าตังค์หายหรือโดนมิจฉาชีพหลอกลวงเนี่ย
อืม
2 เดือนเต็ม
ค่ะ
อืม
ๆนะฮะ
อยู่ไม่สุขเลยนะ2 เดือนนี้นะต้องระวัง
2 เดือนไหมเดือนเดียว
เดือนเดียว
เอาถึงวันที่ 30ถึงวันที่30
ค่ะ
มกราค
ค่ะอาจารย์
อืม
มนี่คือช่วงเวลาที่มีคุณมีโอกาส เสียเงินไปโดยที่ ไม่รู้ตัว นะครับ
กระเป๋าฉีก
กระเป๋ามัน เงินหายอ่ะ
โอ้ค่ะ
นะดาวการเงินมันดับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่จะทำให้เงินหายมาจากการตัดสินใจที่รวดเร็ว
ค่ะ
นะดังนั้นนะถ้าเกิดคุณอยากป้องกันเงินหายหรือสูญเสียเงิน คุณต้องมีสติอย่าให้ความเร็ว
ค่ะ
มาบังคับให้คุณจ่ายตังค์
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
แล้วก็คุณมีโอกาสได้เงินนะครับจากแนวทางลับๆนะครับ
อืม
ไปช่วยเหลือคนแล้วได้มาไปบอกแนวทางพิเศษให้คนให้อะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสได้เงินแบบนั้นครับ
อา นะคะค่ะการเงินก็ถือว่าดีนะคะของคนลัคนาราศีมีนนะคะ
ไม่ค่อยดีผมไม่เรียกว่าดี
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่า ต้องบอกว่า
ผ่านได้
ได้มาโดยง่ายแต่ก็เสียไปโดยง่าย
ได้มาเลย อ๋อ
ครับ
ค่ะก็ต้องระวัง
ต้องระวัง
ต้องระวังนะคะ
จะดีเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะจะดี
นะจะดีเมื่อ วันที่16ครับ
ค่ะ
วันที่16มกราเนี่ย ผมยืนยันอย่างนี้นะว่า คนราศีมีนมีโอกาส ฟุกได้ตังค์วันที่16มกรา
อื
ฟังแบบนี้
ม
ถูกหวย
อาจารย์คงเข้าทางอาจารย์
เขาเข้าใจ
ถูกหวย
ค งเข้าทางอาจารย์ตุ๊กตา
อา
เออ
ค่ะ ค่ะ
คนราศีมีนใครไม่เคยซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ในพิมพ์หนึ่งมาครับใครไม่เคยซื้อลอตเตอรี่
<chuckles>
และใครที่เคยซื้อลอตเตอรี่ครับคนราศีมีนพิมพ์2
พิมพ์ได้ไหมพิมพ์ได้ไหม
รอบนี้คุณมีโอกาส ถูกรางวัล
ค่ะ
เปิดให้ด้วย
นะ มีโอกาสถูกรางวัลนะ
อ่า
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าดาวมันเสริฐดับนะ
อา
ซื้อมากอาจจะไม่ดีแต่ว่า
อา
มีขนาดเป็นอุดอาจารย์
เอามันก็อาจารย์มันก็เป็นก้อนเยอะนะ
มันก็เป็นก้อนอยู่ดี
โอ้มันก็เป็น
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ได้มาแล้วอาจจะหมดเป็นก้อนเหมือนกัน
อา อ๋อต้องอันนี้อยู่ที่ตัวเจ้าชะตาเลยนะ
ไปบริหารจัดการตัวเอง
เออ ค่ะต้องระวังยังไงนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคือดาวการงานของคนราศีมีนเนี่ย
ค่ะ ก็ดาวพฤหัส
นะครับ เอานี่การเงินก่อน
อาการเงินก่อน
นะการเงินนะก็มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์
ค่ะค่ะ
นะไอ้ไม่ได้นะไม่นี่ไปซื้อเลยคุณ ไอวันสเปซนะฮะไอวันสเปซนะ
ค่ะ
ผมบอกให้คุณไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยครับวันที่16มกรา
ค่ะ
รวยแน่
นะ
นะคะค่ะ
มีโอกาสมากกว่าราศีอื่น
ค่ะค่ะ
ผมให้หวยไม่เป็นนะคนให้หวยเป็นนั่งอยู่ข้างๆผม
ค่ะ ติดต่ออาจารย์ได้ติดตามอาจารย์ได้เลยนะคะ
นะฮะ
ค่ะค่ะนะคะอันนี้ก็ การเงินนะคะถือว่า
มันมาการงานเลยที่อาจารย์
การงานเลยการงานดาวพฤหัสค่ะอาจารย์คะ
การงานเนี่ยโดดเด่นมากไงที่บอกอ่ะก็คือว่า
มัน ค่ะค่ะที่บอก ค่ะ
ทำผิดทำถูกทำไปใครก็นิยม
ค่ะ
แต่ถ้าทำถูกได้ก็ยิ่งดีแต่ทำผิดคนก็ยังชม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไปแล้วค่ะ
นะครับถูกไปแล้วด้วยเหรอ
ถูกคอมเมนต์ถูกไปแล้วค่ะ
โอ้โห แม่ถ้าถูกไปแล้วนี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะฮะ
นะคะ ค่ะค่ะต่อไปคู่ครอง
ยังครับยัง
การยังไม่หมดการงานนะคะอาจารย์
การงานเนี่ย คุณอาจจำเป็นต้องทำงานที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
นะเพราะว่า มันสลับเรือนกัน
อ๋อเป็นอนุเกษตรแลกเรือน
สลับเรือนกันกับ
ค่ะ กับ
ดาวพุธนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นโอกาสที่คุณน่ะ จะทำงานนี้ให้สำเร็จได้ ต้องพึ่งพาคู่ครอง
อ๋อ
คนรัก
ค่ะอาจารย์ค่ะ
หุ้นส่วน แล้วงานนั้นจึงจะมีโอกาสสำเร็จ นะครับ ดังนั้นคุณอาจจะไปจอยเวนเจอร์ครับผมใช้ศัพท์อะไรนะ
อืม
คุณอาจจะต้องไป ร่วมหุ้นกันกับ
อ่า
บริษัทอื่น
ค่ะ
เพื่อทำงานหนึ่งงานใดให้สำเร็จแล้วจะได้เงินมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ต้องไปร่วมมือนะสมัยนี้เขาชอบทำกัน ไปจับมือกับคนนู้นที่เก่งเรื่องนั้นไปจับมือกับคนนี้ที่เก่งเรื่องนี้
ร่วม
ร่วมมือกันร่วมหุ้นกันทำ
ค่ะ
นะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันแล้วงานจะสำเร็จได้เยอะขึ้น
อ่าค่ะ
นะครับ
จริงจริง
เหมาะสมอย่างมากในช่วงเวลานี้เลยมีเวลาให้ทำแบบนี้ได้ถึงวันที่ 16 มกรา
ค่ะ ค่ะ
นะใครที่มองเล็งคนไว้ว่า คนนี้น่าจะร่วมมือกับเราแล้วทำงานสำเร็จได้ให้รีบทำก่อนวันที่ 16 มกรานี้ครับ
ค่ะค่ะ นะคะ อ่ะ
นะครับแล้วก็ดาวการงานเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็นเงิน
อืม
นะครับนะอันนี้มีโอกาสได้เงินจากการทำงานสูงมากครับ
นะคะคนลัคนาราศีมีนนะคะเงิน
ไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะตอนนี้ดีหมดเลย
เงิน ใช่ค่ะใช่ค่ะ คู่ครอง
เอาเงินให้หุ้นส่วนดีกว่าเอาเงินไปทิ้งเรี่ยราดนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะมาดูกันนะคะในเรื่องของคู่ครองคนราศีมีนดาวพุธนะคะอาจารย์คะ ดาวพุธนี่นะคะอยู่ที่ธนูกัมมะ14ด้วยนะคะ อ่ะ
ก็มาช่วยเรื่องงานแหละครับนะ
ค่ะเนาะ
มาช่วยงานกันทำงานกันคิดกันคุยกันแต่เรื่องงาน ถึงวันที่17 นะครับ
ค่ะ
พอวันที่ จริงๆแล้วพอถึงวันที่14เนี่ยเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อค่ะอาจารย์
ได้
ดับ
ดาวอ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ ดาวพุธเนี่ยดันไปดับซะ
ค่ะ
นะครับคือดาวดับเนี่ยหมายความว่าสติสตางค์มันหายไปหมดอ่ะ มันเห็นผิดเป็นชอบ
อืม
ดังนั้นบางทีอาจจะหลงผิดได้
ค่ะ
ก็ต้องให้ระมัดระวัง นะครับเรื่องการงานก็คล้ายคลึงกันนะหลังวันที่16ไอ้หลังวันที่14เนี่ยมันจะดับไปจนถึงวันที่
ค่ะ
โอ้ยดับเลยสิ้นเดือนนี้แหละ
ยะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดดับจริงๆเลยอ่ะ นะครับก็คือวันที่14ถึง16มกราคม
ค่ะ
3-4 วันนี้14 15 16 3วันนี้นะ
ให้รอบคอบ
ให้คุยกันน้อยๆไม่อยากทะเลาะกันอยากคุยกัน
โอเคห่างกันได้
นะครับแล้วจะดี นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาผลประโยชน์มาตั้ง แล้วคุยกันเรื่องบนผลประโยชน์
อันเนี้ยได้
ได้
อ่า
นะคุยกันเรื่องความรักไม่รู้เรื่อง
อ่า
แต่ถ้าคุยกันเรื่องผลประโยชน์ตกลง โอเค
ค่ะ
โสดเนี่ย คนโสดอาจารย์ตุ๊กตา
เออ
ได้พฤหัสปทุมเกณฑ์องค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์เนี่ยเจอไหม
เจอสิคะทุกวันชวนฝันเลยนะคะคนเกณฑ์นะคะมีความนุ่มนวลชวนฝันแล้วก็แถมองค์เกณฑ์เนี่ยเรียกว่าแบบ มั่นคงปึ๊กปึ๊กแข็งปึ๊กปึ๊กเลยนะคะ
อืม
หอมหวนนะอาจารย์
อืม
ช่วงที่อาจารย์บอกว่าเป็นปทุมเกณฑ์อะไรนะหอมหวนนะช่วงนั้นนะบันทึกฮาร์ดดิสก์ไว้เลยค่ะ
ครับก็ดีครับผม
ดี
อิจฉาคนราศีมีนนะ ระวังเรื่องเดียว ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
อ่าค่ะ
นะทำเลยครับอย่ารอครับ
นะคะ
อืม
ไม่มีคนไม่มีงานที่สำเร็จงานไหนเกิดจากความพร้อมครับ
ค่ะ
นะครับ
นะคะคนลัคนาราศีมีนนะคะวันนี้ได้ฟังอาจารย์บอยอย่างเต็มแบบเต็มร้อยแล้วอย่างนี้นะคะทำอะไรนะคะ ตามคำแนะนำของท่านอาจารย์เลยนะคะแล้วก็คนราศีมีนนะคะถ้ามีคำถามฝากคำถามไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวทีมงานเรารวบรวมคำถามแล้วอาจารย์จะตอบทางไลฟ์เลยนะคะ
ถ้าคนราศีมีนนะอาจารย์
ค่ะ มีอะไรเพิ่ม
ผมขอเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่า
ค่ะ
ให้ไปช่วยเหลือคนเยอะ
อ๋อค่ะ
ช่วยเยอะมากเลย
ๆไปเป็นจิตอาสา
อ๋อ
อ๋อ
ยิ่งคุณสามารถช่วยคนได้มากเท่าไหร่คุณยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่านั้น
อ๋อ
การได้สงเคราะห์ผู้อื่นเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้คุณโดดเด่น
ค่ะ
แล้วดาวศุกร์ก็มาเล็งอยู่แล้วด้วยดีใช่ไหมครับ
เล็กค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ มันก็เลยจะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง
อืมค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าการตัดสินใจเด็ดขาดของคนราศีมีนในช่วงเวลานี้
มี
เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ทำอะไรก็ตัดสินใจให้เด็ดขาด
ค่ะ
อืม
นะอย่าโลเล แล้วทุกอย่างจะสำเร็จ ครับ
ในช่วงจังหวะที่ดีเลยทีเดียวนะคะเกือบทุกเรื่องเลยนะคะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะค่ะหรือถ้าชื่นชอบยังไงกดหัวใจก็ได้ค่ะหากมีคำถามใดๆทุกราศีเลยนะคะส่งคำถามไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวทีมงานนะคะจะรวบรวมคำถามแล้วอาจารย์จะตอบกันสดๆทางไลฟ์เลยค่ะได้รับคำตอบทันทีทันใดเลยนะคะ